วันนี้เข้าสวนสับหน่อไม้นะคะ หน่อไม้เราสูงแล้ว จะไปเผานะคะ หน่อไม้นะคะ นี่นะคะ หน่อไม้เรา สองหน่อนะคะ หน่อที่สามนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องไทย เห็นไหม หน่อหนึ่งอยู่นี่นะคะ นี่หน่อไม้เรา ฝนตกหน่อไม้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ นี่นะคะ ห้าหน่อ มีแต่หน่อสวยๆนะคะ ไผ่กิมซุง อันนี้ยังไม่โตนะคะ พวกนี้ยังเล็กอยู่ คลองน้ำหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ หน่อไม้ปีกว่า ชะอมก็โตแล้วนะคะ ยาวละ ตอนนี้จะเด็ดชะอมไปขายนะคะ ลูกค้าสั่งชะอม มะพร้าวเราได้น้ำฝน ควรมาเราตัดหญ้ามาใส่นะคะ ดูชะอมเราสวยๆนะคะ แก้วมังกร บ้านสวนเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ